สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Exit Gamer นะครับ Minecraft Plugin Tutorial นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft 1.5.2 แบบ Bukkit นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ mod เดี๋ยวรอ part หน้านะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปิดเซิร์ฟแบบ Bukkit กันก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ CraftBukkit นะครับ แต่ผมจะให้ลิงก์โหลดไปข้างใต้นะครับ แต่อันนี้ผมโหลดเสร็จมาแล้วล่ะ แต่ผมเอาของเก่า
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน
คือตอนแรกอ่ะ เราสร้างโฟลเดอร์มาก่อน นะครับผม
มันเป็นรักที่กระทันหันไป
ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ เข้าไปนะครับแล้ววาง
แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่
คือตอนแรกอ่ะมันไม่ได้ชื่อสั้นๆอย่างนี้นะมันจะบอกว่า CraftBukkit
คนเดียวที่ฉันรอ
1.5.2 R 1.0 แล้วก็ช่าง 1 R 1.0 อะไร
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน
ก็แล้วแต่นะครับผม ก็ มันจะเป็นอย่างนี้นะแต่ผมไม่รู้นะก็
บอกกับฉันว่าจะทำได้
เปลี่ยนชื่อมันซะ ลบออกให้หมดเลย ให้เหลือแค่CraftBukkit
ไง
ธรรมดานะครับ จะเป็นอย่างนี้
เปลี่ยนคน
ต่อไปให้เราสร้าง
ที่คอยปิดหัวใจ
Notepad มาหนึ่งนะครับผม
ให้รักที่ง่าย
อันนี้ไม่ต้องตั้งชื่อนะเข้าไปเลย
บอก ตรงตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอม
ผมจะให้ code run ไปนะครับผมสำหรับคนที่ใช้
แพ้ แม้ เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉัน
Java 7 64 บิต ก็วางโค้ดนี้เข้าไปแต่ว่าอันนี้ของผม Java 7 64 บิตนะครับ ถ้าใครใช้ Java 6 ใครใช้ Java 6 ก็คือเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข 6 นะครับผม
ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สน
ใครใช้ Java 7 ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข 7 นะครับ
ว่ามันจะถูกหรือผิด
ใคร ใช้ 64 บิต
แค่ได้รักเธอต่อไป
ก็ตามนี้นะครับผมให้โค้ดไปข้างล่าง ถ้าใครไม่ได้ใช้
เพราะทำอย่างไร
64 บิตก็ลบตรงนี้ออกไปเลย
ก็ห้ามใจ
เอ้ยตรงนี้เฉพาะตรงนี้
ไว้ไม่ได้
นี่ลบออกไป
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผล
โอเคนะครับผม หลังจากนั้นกดไฟล์ save as ครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ผมตั้งชื่อว่า run แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็น run.bat
มันจะถูกหรือผิด
นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น
เธอไม่รู้
l file
ไม่เป็นไร
save
ขอแค่ให้ใจ
แล้วก็ลบไอ้ตัวนี้ไปเลยนะครับ
ได้แสดงความจริงข้างใน
หลังจากนั้นดับเบิลคลิกตัว run ขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับมันจะขึ้น cmd ขึ้นมา
ที่ฉันมีต่อเธอ
นะครับ รอให้มัน generating ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วมันจะขึ้น done ครับ
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักที บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้
ครับหลังจากมันขึ้น done เสร็จแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ว่า
แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
stop กด enter นะครับ ก็จะ stopping server
ครั้งแรกที่มันรักใคร
ช้าครับต้องทำใจ เลย
โดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สน
รอ ที่มันบอกให้ขีด continue นะครับ
ว่ามัน จะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป
ก็กดอะไรก็ได้
เพราะทำอย่างไร
เห็นไหมกด enter หรือกดอะไรก็ได้แล้วมันก็จะหายไปนะครับ
ก็ ห้ามใจ
หลังจากนั้น
ไว้ไม่ได้
ให้เราดับเบิลคลิกตัว server property ตอนแรกอะถ้าเรา
เป็นครั้งแรกที่มันรักใคร
ตอนแรกมันจะไม่ได้เป็น
ไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผล
notepad ไฟล์ notepad อย่างเงี้ยให้เราคลิกขวา กด property
มันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร
นะครับผม ตรงเนี้ยกด change แล้วให้เลือกด้วย notepad แล้วกดโอเคนะครับ
ขอแค่ให้ใจ
หลังจากนั้นดับเบิลคลิกขึ้นมา
ได้แสดงความจริงข้างใน
Allow letter to allow file for ก็เป็น
ที่ ฉันมีต่อเธอ
true นั่นแหละครับมันโหลดของเซิร์ฟนะ Game mode อ๋อ server IP ก็ไม่ต้องใส่นะครับผมเพราะเป็น local host อยู่แล้ว Spawn NPC ก็จะให้เกิด NPC ไหมก็ true whitelist false ก็คือจะให้คนเข้าเซิร์ฟได้ก็ false ไปนะครับ หรือไม่ก็ whitelist นี่คือก็คงรู้กันนะครับผมไม่ขออธิบายแล้วกัน
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สน
Spawn animal นี่คือให้สัตว์เกิดไหมอะไร true ก็คือให้เกิด นะครับผม texture pack ของเซิร์ฟนี่จะเอาก็ใส่ลิงก์ไปนะครับ
ว่ามันจะถูกหรือผิด
online mode ต้องเปลี่ยนเป็น false นะครับ online mode นี่คือคนที่ใช้
แค่ได้รักเธอต่อไป
ID แท้ถึงจะเข้าได้ถ้า false ก็คือเข้าได้ทุกคนครับ
เพราะ ทำอย่างไร
max player ผู้เล่นสูงสุดผมไป 50แล้วกันนะครับ
ก็ ห้ามใจ
ชื่อเซิร์ฟเวอร์
ไว้ไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง ชื่อเซิร์ฟเวอร์ผมเอาเป็นสัก
เป็นครั้งแรกที่มันรักใคร
test
ไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอน
Bukkit นะครับผม
สุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด
spawn monster IP distance เปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่คนนะครับ อันนี้คือมุมมองนะครับก็เซฟไปแล้วก็ปิดไปนะครับ
ไม่รู้ไม่เป็นไร
หลังจากนั้น
ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน
อันนี้คือโฟลเดอร์ plugin นะครับก็ตัว .jar ใส่ลงไปแล้วก็ run ไปแต่
ที่ฉันมีต่อเธอ
ครั้งนี้ผมยังไม่สอน plugin แล้วกันนะ แล้วก็กด run อีกครั้งหนึ่งเลย เปิดเซิร์ฟกัน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วก็เปิดเซิร์ฟ Minecraft มานะครับไม่ใช่เปิดตัวเกม Minecraft อันนี้เป็น Code Run Minecraft SP นะครับผมทำไว้ที่เกียจ ไปนั่ง กด Enter เกม
หลวงตามหาชน รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 26 และ 27 สาขาละครเด็กและเยาวชนดีเด่น
กดผิด เราก็ใส่เซิร์ฟเวอร์เราไปนะครับ ตรงนี้ข้างบนเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟเวอร์เราจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้ ตรงนี้ใส่ IP เซิร์ฟเวอร์เราลงไปนะครับ ของผมเป็น localhost แล้วกันกด run ปั๊บ test Bukkit นะครับ แล้วก็ test Bukkit จะตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดจอยเซิร์ฟเวอร์ นี่อันนี้มันขึ้น OMZ คนเดียวแล้วที่ invite ในที่ ID นะครับ โอ๊ย กำเลย ที่จะให้ OP ตัวเองนะครับผม ก็พิมพ์ว่า OP คือเวลาจะพิมพ์ในเนี้ยนะสมมติจะพิมพ์ในตัวเกมใช่ไหม ว่าถ้าเราพิมพ์ OP มันขึ้น OP เลย แต่ถ้าเราพิมพ์ในนี้ OP ปั๊บ มันจะขึ้นเป็นคำสั่ง คือไอ้นี่มันเป็นโปรแกรมคำสั่งอยู่แล้ว มันเป็น command prompt อยู่แล้วนะครับ คือ ถ้าเราพิมพ์ในเกมเงี้ยจะพิมพ์คำสั่งในเกมต้องมี slash ก่อนนะครับ แต่ถ้าจะพิมพ์ในคอนโซลก็ ส่วนพิมพ์คำสั่งได้เลย เพราะคอนโซลมันพิมพ์ไม่ได้อยู่แล้วธรรมดา คราวนี้เราจะทำให้เซิร์ฟเวอร์พิมพ์ได้กัน ก็คือเป็นประกาศจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทับ say พิมพ์ว่าทับ say นะครับ เว้นวรรคข้อความ ปั๊บมันก็จะขึ้นเซิร์ฟเวอร์ message อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปเป็นการ broadcast ครับสำหรับ Group Manager ที่ตั้งไว้ให้ staff say ไม่ได้นะครับ ก็ อะไรประมาณนี้ครับ อ๋อ broadcast มันต้องใส่ Essential ผมลืมไป โอเค ก็มีแค่นี้แหละครับเซิร์ฟเวอร์ การเปิดเซิร์ฟเวอร์ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยาก หลังจากนั้นก็เป็นการใส่ปลั๊กอินเท่านั้นเองนะครับผม เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนการ ลงปลั๊กอินอย่างอื่นแล้วกันนะครับ part นี้ก็ขอ ให้สนุกกับการเปิดเซิร์ฟ Minecraft ครับ สวัสดีครับ